ยินดีด้วยนะคะ น้องมาหรือยังคะ บางทีเราใส่เอวลอย แต่เราเพิ่งกินข้าวอิ่ม
อ่า
พอวางแปะตรงนี้โอเคท้องหนึ่ง แล้วหมอดูก็บอก ลูกแฝดแน่
อ่า
ไม่ได้มีแบบว่า ถือเคล็ดไม่มีค่ะ ตอนนี้เคล็ดขัดยอกอย่างเดียวไม่ได้ถือเคล็ด ท้องเหรอ เธอคืออย่างนี้ มันจะมีบางจังหวะที่เราแบบ กินอิ่มแล้วถ่ายรูป แล้วก็จะมีจังหวะที่สามีมือแบบวางไม่ถูกจุดก็มี เป็นฟีลว่าบางทีเขาก็เอ๊ะจะอยากจะจับเนาะ วางตรงไหน บางทีก็วางพอวางแปะตรงนี้โอเคท้องหนึ่ง
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจค่ะ แต่ตอนนี้น้องยังไม่มาค่ะไม่ได้มีแบบว่า ถือเคล็ดไม่มีค่ะ ตอนนี้เคล็ดขัดยอกอย่างเดียวไม่ได้ถือเคล็ดเชื่อไหมว่าชินแล้ว เพราะว่าเจอพี่ๆพี่ๆถามเจอคนอื่นคนเนี่ยแต่แพทขึ้นไลฟ์ทุกวันอะทุกวันที่แพทขึ้นไลฟ์แพทจะเจออย่างมากคือ10คำถาม ยินดีด้วยนะคะ หรือไม่ก็น้องมาหรือยังคะแพทจะตอบทุกวันอยู่แล้ว ก็คือบางทีอะอย่างที่บอกบางทีเราใส่เอวลอย แต่เราเพิ่งกินข้าวอิ่ม
อ่า
แล้วจังหวะเราอาจจะโยกตัว แล้วเราไม่ได้เขมวก็จะเป็นท้องแล้ว
เออ
ประจวบกับไปก่อนหน้านี้ไปรายการ
เออ
แล้วหมอดูก็บอก ลูกแฝดแน่
อ่า
แต่ไม่ได้บอกว่าจะมาเมื่อไหร่แค่บอกว่า
ใช่ค่ะ
เออ
ยังไม่มายังไม่มา คือแพทอะอยากมีปีนี้เพื่อไปคลอดปีหน้า เพราะฉะนั้นแพทสามารถตั้งท้องได้ยาวไปจนถึงปีหน้า คุณหมอบอกหนูไปธรรมชาติเลย แต่ว่าจริงๆอะสำหรับคนที่ปล่อยธรรมชาติอะค่ะ คุณหมอเขาบอกว่ายังไม่อยากให้เข้ากระบวนการแพทย์ คุณหมอบอกว่าส่วนใหญ่นะถ้ามาธรรมชาติแล้วตรวจสุขภาพแล้วดีทั้งคู่แบบเนี้ย คุณหมอจะให้เวลาปีหนึ่ง
เออ
ในการที่เราไปลองทำกันเองก่อน ถ้าเราลองทำกันเองแล้วไม่สำเร็จ เดี๋ยวหมอทำให้ ให้มันถึงสิ้นปีถ้าสิ้นปี 5 4 3 2 1 แล้วเขายังไม่มา
เป็นเขาดาวไปพร้อมกันเลยหรือเปล่า
เป็นเขาดาว ถ้ายังไม่มาคุณหมอช่วยทำให้หน่อยได้ไหมคะ ก็คือสามีเรามีซูเปอร์แมนอยู่ในตัว แต่เราก็บอกว่า ซูเปอร์แมนเธออาจจะไม่ทำงาน <laughs> ใช่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเขากอบกู้ซูเปอร์แมนเขาก่อน